สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .2 นะคะวันนี้นะคะคุณครูก็จะพามาอ่านหนังสือนะคะ หนังสือวรรณคดีลำนำนะคะลูกเล่มนี้นะคะ เตรียมขึ้นมาเลยค่ะลูกแล้วเปิดไปหน้าที่2ค่ะลูกหน้าที่2นะคะวันนี้คุณครูจะพาอ่านเนาะ วันนี้จะพาอ่านนะคะเรื่อง ดอกสร้อยแสนงามค่ะลูกดอกสร้อยแสนงามนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะลูก นี่นะคะ หน้านี้นะ โอเคค่ะเริ่มเลยนะคะ1 2 3เด็กๆสามารถดูตามหนังสือได้นะคะแต่ว่าฟังเสียงคุณครูเนาะแล้วก็ชี้อ่านตามได้เลยนะคะคุณครูจะไปช้าๆนะคะลูก โอเคค่ะเริ่มกันเลยค่ะ บ่ายวันหนึ่ง คุณครูใจดีนั่งคุยกับเด็กๆใต้ร่มไม้ คุณครูพูดว่าวันนี้แดดไม่ร้อนลมพัดเย็น ลมพัดเย็นสบาย บนต้นไม้ก็มีนกน้อยมาอาศัยฟังสิเสียงนกร้องเพลงช่างไพเราะ เรามาร้องเพลงกันดีไหม เด็กๆพากันยิ้มดีใจ รีบเข้ามาใกล้รุมล้อมคุณครู เด็กชายมีใจพูดว่าผมอยากร้องเพลงกาเอ๋ยกาครับแล้วลุกขึ้นทำท่าทางพลางร้องเพลง หน้าต่อไปนะคะ กาเอ๋ยกาบินมาไวไว มาจับต้นโพโผมาต้นไทรนะคะเห็นไหมเขาก็จะมีท่านะคะท่าประกอบนะคะต่อเลยนะคะลูก เด็กชายมีใจร้องเพลงไปทำท่าบินมาบินไปเพื่อนๆไม่รอช้าต่างร้องเพลงกาเอ๋ยกาแล้วทำท่าบินมาบินไปคุณครูใจดียิ้มสดใส ชอบใจเพลงกาเอ๋ยกาแล้วทำท่าบินมาบินไปคุณครูบอกว่าครูก็มีเพลงกาดำมาร้องให้ฟังเด็กๆรีบมานั่ง เด็กๆรีบพากันนั่งรอฟังเพลงจากคุณครู ร้องแล้วนะคะ เขาบอกว่ากาดำนะคะ กาเอ๋ยกาดำรู้จำรู้จักรักเพื่อนได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แชร์เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อมพร้อมพรัก น่ารักน้ำใจกระไรหนาการเผื่อแผ่แน่พ่อหนูจงดูกามันโอบอารีรักดีนักเอ่ยนะคะอันนี้คือเรื่องอะไรคะลูกกา กาดำนะคะ ต่อไปค่ะ พอคุณครูร้องเพลงจบ เด็กๆพากันปรบมือให้แล้วถามว่าคุณครูร้องเพลงอะไร ทำไมไม่เหมือนเพลงที่เคยฟังล่ะครับ คุณครูใจดีบอกว่าเพลงกาดำที่ครูร้องเป็นบทดอกสร้อยของเก่า ตอนเด็กๆครูเคยอ่านบทเป็นทำนองเสนาะ ถ้าอ่านออกเสียงให้ไพเราะ บทดอกสร้อยก็จะน่าฟัง เด็กๆขอให้คุณครูช่วยสอนอ่านบทดอกสร้อย เห็นไหมคะ คุณครูกำลังสอนอ่านบทอะไรคะลูก ดอกสร้อยนะคะ นะคะ ขอลบตรงนี้เนาะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เขาก็เลยอ่านนะคะ บทดอกสร้อยนะคะลูก เดี๋ยวคุณครูเพิ่มเติมให้นิดนึงนะคะ เขาบอกว่าอะไรคะ กานะคะ หรือกาอะไรคะลูก กาดำนะคะ ที่เราเคยเห็นนะคะ เขาบอกกาเนี่ยเป็นชื่อนกชนิดหนึ่งค่ะ พบเห็นได้หลายถิ่นของโลกและในประเทศไทยเลยใช่ไหมคะลูก เวลากามันร้องมันจะร้องเรียกว่า กา กา ใช่ไหมคะ น่าจะเป็นที่มาของการเรียกชื่อว่ากา และนิยมเรียกว่าอีอะไรคะลูก อีกาหรือกาดำตามสีขนนะคะ คนไทยคงติดตาขนสีดำสนิทของกาใช่ไหมคะ ติดตาเลยใช่ไหมลูก ถ้าคุณครูพูดว่า กา หนูต้องนึกถึงอะไรคะ อีกานะคะ จนกล่าวเป็นสำนวนเปรียบเทียบคนใจดำว่า ใจดำเหมือนอะไรคะลูก อีอะไรคะ ใจดำเหมือนอีกานะคะ กานะคะ สามารถสื่อสารทำท่าทาง ทำท่าร้องได้ ทำเสียงร้องได้นะคะ ทำท่าได้ ทำเสียงร้องได้เนาะ แตกต่างตามที่ต้องการนะคะ เอาใหม่ กานะคะ สามารถสื่อสารทำท่าทาง ทำเสียงร้องได้ แตกต่างตามที่ต้องการ และเลียนเสียงคำพูดได้ดีไม่แพ้นกขุนทองนะคะ อันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เรื่องกานะคะลูก ทีนี้ค่ะลูก เมื่อกี้คุณครูชื่อคุณครูใจอะไรนะคะ ใจดีใช่ไหมคะ เขาอ่านเรื่องกาดำนะคะ ให้เด็กๆฟังใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะลูก เราก็เปิดแบบฝึกหัดของเราค่ะ เปิดแบบฝึกหัดของเราไปหน้าที่ 15 นะคะลูก แบบฝึกหัดของเราคือหนังสือพาทีนะคะ เล่มที่หนูเคยเขียนกันนะคะลูก หน้าที่ 15 นะคะ เห็นไหม เขาบอกว่า อ่านคำที่กำหนดให้และนำไปเติมในช่องว่างนะคะ เขาบอกว่าให้จากหนังสือเรียนวรรณคดีลำนำนะคะ บทที่1เรื่องดอกสร้อยแสนงามก็คือเรื่องเมื่อกี้ที่เราอ่านไปนะคะลูก เรื่องเมื่อกี้ที่เราอ่านไป เดี๋ยวเรามาอ่านคำแรกพร้อมครูนะคะ เหยื่อ เผื่อแผ่ เพื่อน พวกพ้อง น้ำใจ จากนั้นนะคะเด็กๆ เมื่อกี้อันนี้คุณครูจะไม่ได้พาทำเนาะแต่คุณครูจะให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือไปค่ะลูก ใจดีก็ได้ใจดีใจดีเพราะว่า นักเรียนชั้นป.2 ส่งงานครบทุกคนเนาะเดี๋ยวคุณครูขอเปิด แป๊บหนึ่งนะคะ เปิดหนังสือไปหน้าเดียวกันกับเด็กๆก่อนนะคะ สมมุตินะคะลูกหนูก็เปิดมา2หน้าแบบนี้เลยนะคะ เปิดหนังสือหนูขึ้นมาแล้วก็เปิดแบบฝึกหัดขึ้นมาใช่ไหมลูกแล้วหนูก็เปิดหนังสือไปหน้าที่4ค่ะลูกหนูเห็นไหม เขาบอกว่าอะไรคะลูกดูเทียบกันเลยค่ะมีคำว่ากาเอ๋ยกาดำแล้วใช่ไหมลูกเห็นไหมตรงนี้ก็มีกาเอ๋ยกาดำนะคะคุณครูขอเปลี่ยนตรงนี้หน่อยเนาะ กาเอ๋ยกาดำใช่ไหมคะ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จักรักเพื่อนแปลว่าฝั่งนี้นะคะลูกเห็นไหมกระดานฝั่งทางขวารู้จำรู้จักรักอะไรคะลูกรักเพื่อนนะคะหนูก็เติมคำว่าเพื่อนลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะได้อะไรคะ ได้คำว่าอะไรเอ่ยไฮไลท์ไว้ให้ได้คำว่าอะไรคะ หอยอเอือเหยื่อไม้เอกเหยื่อนะคะได้เหยื่อใช่ไหมคะเพราะว่ามีคำว่าเผื่อแผ่ไม่แชร์เชือนให้แล้วเนาะ เด็กๆคะลองทำดูสิคะลูกทำได้หรือเปล่านะคะอันนี้คือเรื่องกาดำนะคะหน้าที่15นะคะในแบบฝึกหัดคุณครูขอไปต่อนะคะหน้าที่16นะคะลูก เขาบอกว่า โยงคำให้ตรงกับความหมายและฝึกอ่านค่ะลูก โยงคำค่ะ ตรงนี้เนาะ เขาบอกว่าอะไรบ้างคะเรามาอ่านคำอ่านก่อนเดี๋ยวเรามาอ่านคำก่อนนะคะขอโทษทีนะคะวันนี้คุณครูก็รีบๆเนาะ คำแรกนะคะเหยื่อ แชร์เชือน กลุ่ม พร้อมพลัก อารีนะคะทีนี้เรามาดูความหมายค่ะลูก รุมกันไปหมดอะไรรุมกันไปหมดคะลูก เหยื่อไหมแชร์เชือนกลุ่มพร้อมพักหรือว่าอารี รุมกันเข้ารุมกันเข้าไปนะคะรุมกันเข้าไปต้องตอบอะไร อาหารที่หามาได้ค่ะเขาเรียกว่าอะไรคะอาหารที่หามาได้เราก็ทำข้อที่เราได้ก่อนเนาะอาหารที่หามาได้คือ เหยื่อใช่ไหมคะลูกเดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลย ชักช้าทะเลถลายคืออะไรคะลูก แชร์อะไรนะ แชร์เชือนใช่ไหมคะลูกเดี๋ยวตรงนี้พาทำเนาะจริงๆนะคะมันจะมีท้ายบทนะคะที่เราอ่านเมื่อกี้มันจะมีคำอ่านให้ด้วยนะคะลูกบางคนเขาทำไปเสร็จแล้วก็ไม่เป็นไรใครที่ยังทำไม่เสร็จก็ทำไปพร้อมครูเนาะ ต่อไปค่ะมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาเรียกว่าอาอะไรคะ อารีนะคะลูกอารีค่ะโยงเลยค่ะ ต่อมานะคะ รวมอยู่พร้อมหน้ากันค่ะ เขาเรียกพร้อมอะไรคะ พร้อมพร้อมเหมือนกันก็คือพร้อมพลักนะคะ พร้อมพลัก แปลว่าคำว่ากลุ่มนะคะ แปลว่ารวมกันเข้าไปนะคะลูกถ้าไม่ทันก็สต็อปไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอไปตรงข้อถัดไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าโยงเส้นจับคู่คำที่ตรงกับตัวสะกด แม่งอแม่กงนะคะ แม่กล แม่กลม แม่กก แม่กด แล้วก็แม่กบนะคะ ตรงนี้นะคะลูก คุณครูจะบอกเนาะ เหมือนคุณครูสอนไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ คุณครูจำได้นะคะ ที่เป็นสไลด์นะคะ เป็น PowerPoint ใช่ไหมคะลูก แม่กงค่ะลูก เดี๋ยวคุณครูทบทวนให้นะ แม่กงคือลงท้ายด้วยงออะไรคะลูก งองูนะคะ แม่กลลงท้ายนอหนูนะคะ แม่กลมคือมอม้า แม่กกคือกอไก่นะคะ แม่กดคือดอเด็กก็คือลงท้ายนะคะ ลูกลงท้ายดอเด็กนะ สุดท้ายค่ะ แม่กบลงท้ายบอใบไม้ใช่ไหมคะ ทีนี้ค่ะ หัวข้อใหญ่มันตรงนี้นะคะ ลูก เขาบอกให้เราโยงค่ะ ว่าแม่กงอันไหนคือแม่กงบ้าง แม่กงคือลงท้ายด้วยงออะไรคะลูก งองูค่ะ หนูก็มาดูฝั่งทางนี้ค่ะลูก ฝั่งทางนี้อะไรลงท้ายด้วยงองูบ้าง วิ่งแข่งก็ใช่ ใช่ไหมคะ ลงท้ายด้วยงองู หนูก็โยงมาแบบนี้ค่ะลูก มีอีกไหมที่ลงท้ายด้วยงองู หาง ช้างใช่ไหมคะ ลงท้ายด้วยงองูนี่ไง หมดแล้วใช่ไหมลูก ทีนี้หนูลองทำ แม่อะไรคะ แม่กล แล้วก็แม่กลมดูสิลูก อันไหนที่มันลงท้ายนอหนู ลงท้ายมอม้านะคะลูก ลองหาสิคะ ฝั่งทางนี้นะ ดูฝั่งทางนี้นะคะ โอเคนะคะ ครูขอไปต่อเลยนะคะ ลูก หน้า17นะคะ หน้า17ทำเหมือนกันนะคะ อะไรเอ่ย ลงท้ายกอไก่นะคะลูก ลงท้ายดอเด็กค่ะลูก คำไหนบ้างดูนะ ตัวไหนลงท้ายบอใบไม้นะคะ ของแม่กบเนาะ ลองทำดูนะคะ สุดท้ายนะคะ ลูกเขาบอกว่าข้อ10ค่ะ เรียงคำให้เป็นประโยคตามเรื่องค่ะ ข้อ1ค่ะ ตกฝนหนัก ตกฝนหนักมันมีไหมลูก มีแต่ฝน อะไรคะ เขียนสวยๆนะลูกนะ ฝน ตก หนัก ใช่ไหมคะ ข้อ2 ถนนล้มต้นไม้ขวาง ต้องเขียนว่าอะไรคะ ต้องสลับคำแบบไหนดีในข้อ2นะคะ ข้อ3ค่ะ เด็กๆบ่อทราย ลูกช้างขุดให้ค่ะ ลูกช้างขุดได้ไหมคะ หรือเด็กๆขุดบ่อทรายให้อะไรนะคะ ลองเขียนดูนะคะ คุณครูขออีกนิดนึงแถมให้คุณครูหน่อยนะคะลูก แถมจริงจังเลยค่ะลูก มันมีนิดนึงเนาะ ก็คือข้อ4นะคะ ลูกช้างฟุตบอลริมตลิ่งเล่นที่ลองสลับดิคะลูกสลับประโยคสิสลับคำนะคะลูกคุณครูขอโทษทีนะคะวันนี้ก็ ลิ้นพันกันนิดนึงนะคะให้เด็กๆนะคะลองสลับคำดูนะคะลูก แล้วสุดท้ายนะคะ เหมือนเดิมค่ะลูกคืออะไรคะ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดแล้วก็ฝึกอ่านค่ะก็คือคัดพวกนี้แหละค่ะลูก คัดคำว่าฝนตกฟ้าผ่าเปรี้ยงเนี่ยลงมาตรงบรรทัดนี้นะคะแล้วก็บรรทัดนี้นะคะ เหมือนที่เราเคยทำในบทก่อนๆนะคะแล้วก็ลองอ่านนะคะลูก ของเราก็จะมีเท่านี้นะคะตั้งแต่หน้าที่10 15นะคะแล้วอีกนิดนึงเนาะแล้วก็หน้าที่19ด้วยนะคะหน้าที่19ทำเหมือนกันกับเมื่อกี้นะคะทำเหมือนกันกับตรงนี้เนาะก็คือคัดตัวบรรจงนะคะลูก เป็นหวัดจามฟุตฟิตนะคะหนูก็ลองคัดดูซิอย่างหงุดหงิดรีบกำจัด เห็นยาอย่าป้องปัดหมอนัดอย่างงอแงนะคะคุณหมอนัดอย่างงอแงนะคะมีใครงอแงไหมคะลูก คุณหมอนัดก็ต้องไปใช่ไหมคะ ทำนะคะหน้า15ถึง19นะคะลูก เด็กๆคะลองทำดูนะคะไม่ได้ตรงไหนนะคะถ่ายรูปมาถามคุณครูได้เลยถ้าตอนนี้เด็กๆดูอยู่นะคะในวันพฤหัสนะคะก็คือวันที่คุณครูเอาคลิปลงนี่แหละก็ให้สู้ๆนะคะลูกถ้าเราทำวันนี้เสร็จพรุ่งนี้เราจะได้พักค่ะเพราะพรุ่งนี้มันคือวันหยุดแต่ถ้าวันนี้ทำไม่เสร็จนะคะเราก็ต้องเอาไปทำพรุ่งนี้นะคะ ลองดูสิคะลูก งานนะคะอย่าค้างนะคะลูกมันจะเป็นดินพอกหางหมูเนาะรีบทำให้เสร็จนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ